ชุมชนอยู่บนเนินเขาจะมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟัง ตื่นเช้าการทุกวันช่วยกันทำงานเพื่อรู้ของเราช่วยกันทำงานเพื่อรู้ของเรา บางคนเลี้ยงหมูไก่เป็ดบางคนเพาะเห็ดเลี้ยงปลา เราช่วยกันทำนาแล้วก็พาไปทำสวนทำไร่ ทุกวันพัฒนาจิตใจเพื่อนำไปสู่บ้านดอย บ้านดอย ยังคอยเราอยู่ เราจะเรียนรู้ เราจะเรียนรู้ บ้านดอย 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 ยังคอยเราอยู่ เราจะเรียนรู้ เราจะเรียนรู้ บ้านดอย
นั่นเนินเขาแห่งหนึ่ง ที่เกิดขึ้นเพื่อพวกเขาทุกๆคน ได้อยู่อาศัยและใช้ชีวิต แต่ด้วยความยากลำบากในการติดต่อกับโลกภายนอก ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ ดูขัดสนไปเสียหมด ท้องถิ่นทุรกันดารในประเทศไทย ยังมีให้พบเห็นอยู่ทั่วไป ในชนบทที่ห่างไกล ด้วยทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนผู้ด้อยโอกาส ในท้องถิ่นทุรกันดารทุกหนทุกแห่งทั่วประเทศ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ จึงได้มีพระเมตตาสนับสนุนองค์กรต่างๆที่ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาสเหล่านั้น อย่างสม่ำเสมอตลอดมา และนั่น คือที่มาของโครงการด้านการกุศลต่างๆที่ได้ทรงตรากตรำพระวรกาย เสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจอย่างต่อเนื่อง ทั้งโครงการที่ทรงก่อตั้งขึ้นด้วยพระองค์เอง และโครงการที่ทรงดำเนินการ ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ดังเช่น ชุมชนการเรียนรู้สมเด็จย่า
ชุมชนการเรียนรู้สมเด็จย่ มันไม่เหมือนที่อื่นๆ มีทางเรียน ทางทำงาน ต้องเข้าใจการศึกษาระบบใหม่ ต้องใส่ใจการเรียนรู้ให้ได้คุณค่า นานหน่อยจะมา อดทนเอาสักหน่อย แล้ววันหนึ่งจะได้พบความสบาย
ชุมชนการเรียนรู้สมเด็จย่า ตั้งอยู่ที่บริเวณเนินเขาบ้านสันเกียง หมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโครงการที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ มีพระดำริให้สามหน่วยงานหลักซึ่งประกอบด้วย โครงการพระเมตตาสมเด็จย่า โครงการศึกษานอกโรงเรียน และองค์การบริหารส่วนตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันจัดตั้งขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อรองรับเด็กนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับประถมศึกษา จากศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง ของอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาที่ขาดโอกาสที่จะได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ทั้งด้วยข้อจำกัดทางสภาพภูมิประเทศที่ห่างไกล ทุรกันดาร การคมนาคมไม่สะดวก และด้วยปัญหาทางด้านการเงินและอื่นๆ ทำให้มีนักเรียนเพียงส่วนน้อยเท่านั้น ที่จะสามารถไปศึกษาต่อตามความต้องการได้ ดังนั้น โครงการจัดตั้งชุมชนการเรียนรู้สมเด็จย่าจึงเกิดขึ้น เพื่อกระจายโอกาสทางการศึกษาและยกระดับคุณภาพชีวิตของนักเรียนบนพื้นที่สูง สนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ แม้ว่าจนถึงขณะนี้ โครงการก่อตั้งชุมชนการเรียนรู้สมเด็จย่า จะเพิ่งดำเนินการมาได้เพียงหนึ่งปีเศษ และยังอยู่ในช่วงของการจัดทำเป็นโครงการนำร่อง ที่ได้กำหนดระยะเวลาไว้ ห้า ปี คือตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ตาม แต่ด้วยความที่ทรงห่วงใย และทรงให้ความสำคัญกับโครงการใหม่นี้ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ จึงเสด็จไปเยี่ยมชุมชนการเรียนรู้ สมเด็จย่า ที่ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยพระองค์เอง และทอดพระเนตรการดำเนินโครงการอย่างใกล้ชิด เนื่องจากโครงการนี้เป็นการจัดการศึกษาแนวใหม่ โดยกำหนดให้ชุมชนการเรียนรู้สมเด็จย่าเป็นสถานศึกษา พร้อมทั้งได้พัฒนารูปแบบการจัดการศึกษาที่เหมาะสม สอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้เรียนและชุมชน โดยใช้หลักสูตรการศึกษานอกโรงเรียนสายสามัญระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หรือหลักสูตรประกาศนียบัตรอาชีพ คือจัดการศึกษาโดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ให้ผู้เรียนเรียนรู้จากสภาพจริง ปฏิบัติจริง อันเป็นการเรียนรู้และทำงานไปพร้อมกัน ตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจแบบพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ยังเน้นให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน และรู้จักพึ่งพาตัวเองเป็นหลักด้วย ปัจจุบันมีผู้เรียน สามสิบ คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง และมีครูประจำชุมชนการเรียนรู้สมเด็จย่าสี่คน ทุกคนต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันที่นี่ จนกว่าจะสำเร็จการศึกษา จึงจะเดินทางกลับบ้าน เพื่อไปพัฒนาสังคมของตนเองต่อไป
เรามาอยู่ร่วมกัน เรารักกันฉันพี่น้อง ไม่เอาเปรียบกันและกัน มีไมตรีอันดีต่อกัน มีความรัก มีน้ำใจ ก้าวเดินไปด้วยกัน เจอสิ่งไหน ไม่หวั่นเกรง เพราะมีเรา ช่วยกันทำทุกครั้งที่มีงาน เราจะช่วยกันทำ ทำในสิ่งที่ต้องทำให้ดีๆ
จากวันแรกของการเข้าเรียน จนมาถึงวันนี้ นอกจากนักเรียนและครูทุกคนจะรักใคร่ปรองดองร่วมกันเรียนรู้ และทำงานร่วมกัน จนเกิดผลิตผลทางการเกษตร สามารถนำผลผลิตที่ได้ไปจำหน่าย และเพิ่มอาชีพให้ทุกๆคนแล้ว ยังทำให้พฤติกรรมของแต่ละคนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นด้วย คือมีความรับผิดชอบในการทำงานมีความขยันอดทนมากขึ้น กล้าแสดงออกและช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี สมดังวัตถุประสงค์ที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ได้ทรงตั้งพระทัยไว้ และสอดคล้องกับพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระผู้ทรงก่อตั้งโครงการพระเมตตาสมเด็จย่าอันเป็นที่มาของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง และชุมชนการเรียนรู้สมเด็จย่าแห่งนี้ จากยอดเขาลูกหนึ่ง ไปสู่ยอดเขาอีกลูกหนึ่ง ลูกแล้วลูกเล่า สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ มิได้ทรงย่อท้อที่จะเสด็จไปพระราชทานความช่วยเหลือ ประชาชนที่อยู่ห่างไกลในท้องถิ่นทุรกันดารอย่างสม่ำเสมอมิได้ขาด ทั้งด้านการศึกษา สุขภาพพลานามัย และคุณภาพชีวิต พระจริยวัตรและพระปฏิสันถานที่มีแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานทุกคน ยังเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้คนโดยทั่วหน้า และเป็นสำนึกที่คนไทยจะต้องจดจำไว้ และร่วมกันสานต่อพระปณิธาน ที่ทรงต้องการให้ประชาชนคนไทยทุกคน ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีการศึกษา มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สะดวกสบาย และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทัดเทียมกันทั่วผืนแผ่นดินไทย
สมเด็จ พระเจ้าพี่นางเธอ เปรียบเสมอแม้นดังกลับใจ พระพี่นางของสองกษัตริย์ไทย เป็นดวงใจ ของพระสงฆ์นิกร ไว้อ่อนยามทรงพระเยาว์ ต้องจากเหย้า จากพระนคร ถ้าบรรจุ ถูกอาวรณ์ โอบพระกรของสองกษัตริย์ไทย ยามเสด็จนิวัตคืนมา ชาวประชายิ้มชื่นสดใส ดำรงพยศพระองค์ทั่วไป ให้ชาวไทยสุขสม ทวิน ทรงกรมยศยิ่งฟ้า กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ วงจักรี คงฟ้าดิน พระปิ่นอนงทรงพระเจริญ
และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ วันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี้ จึงขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย ได้อภิบาลรักษา ให้ทรงพระเจริญ ด้วยพระชนมายุ พรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณ ธนสารสมบัติ พิพัฒนมงคล ตลอดจิรัติกาลเทอญ